ค่ะ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสอง เมื่อวานก็ปรับตัวปิดพุ่งขึ้นไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทะลุแนวต้านสำคัญบริเวณ แปดร้อย จุด ก็ทำให้ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยก็เปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นอีกครั้ง โดยทั้งนี้ก็เห็นต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิกว่า สองพันห้าร้อยสิบ สัญญาใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มองว่าน่าจะเป็นการ cover สถานะ short ที่สะสมมาในไตรมาสนี้ แล้วก็ถ้ามองในส่วนของ นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ ขายในส่วนของฝั่งของหุ้นเนี่ยเพียง ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ก็ยังคงต้องติดตามในส่วนในส่วนของแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถ้ามองในส่วนของ ปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงหนุนเมื่อวานในเรื่องของแผนการช่วยเหลือภาคธนาคารของสเปน ที่มีออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่านักลงทุนกลับมาไม่มั่นใจต่อแผนดังกล่าวอีกครั้งว่าจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหา ของสเปนได้มากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่าจะไป เพิ่มต้นทุนของสเปนให้สูงขึ้น โดยทั้งนี้เนี่ย ก็สะท้อนความกังวลออกมาจาก ในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ขณะที่ยังมีความกังวลต่อ ประเทศอื่นๆ เช่นเดียวกันที่อยู่ในแถบยูโรโซน ซึ่งประสบปัญหา หนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอิตาลีแล้วก็ในส่วนของกรีซเองที่ยังต้องจับตาดูในส่วนของการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ก็ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยมีการขายทำกำไรออกมาในในส่วนของตลาดหุ้นเอง แล้วก็ในส่วนของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ โดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเมื่อคืนนี้ก็มองว่าจะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อ หุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราได้อีกรอบหนึ่ง ทั้งนี้เนี่ยก็มองในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในวันนี้ มีโอกาสที่จะปรับตัว ลดลงก่อนในช่วงเปิดตลาด แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยน่าจะ กลับมาแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองด้วยสัญญาณทางเทคนิคเอง แล้วก็ ในส่วนของความคืบหน้าของปัจจัยภายนอกที่ยังต้องติดตามกันต่อเนื่อง แล้วก็แรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ชะลอลงในช่วงนี้ ก็ยังมองว่าในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสอง น่าจะยัง เห็นการย่อตัวลงติด แนวรับบริเวณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าถึงแปดร้อย จุด ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่มีสถานะลอง แล้วก็เปิดเอาไว้เมื่อวานเนี่ยยังสามารถถือสถานะต่อได้ถ้าหากว่า ยังสามารถยืนเหนือระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุดได้ โดยทั้งนี้เนี่ยยังมองเป้าหมายว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปแนวต้านบริเวณ แปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ เป้าหมายถัดไปที่ระดับ แปดร้อยสี่สิบ จุด สำหรับในส่วนของตัว Set ห้าสิบ Index Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Ratio ทั้งในส่วนของ Put Call Volume แล้วก็ Put Call Open Interest ที่ปรับตัวลดลงมาอยู่ต่ำกว่าระดับ หนึ่ง เท่า ก็สะท้อนภาพตลาดที่มีโอกาสที่จะเห็นการดีดตัวขึ้น ของ เซ็ต ห้าสิบ ได้ต่อ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของ Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call Option ที่ยังต่ำกว่า Put Option ต่อเนื่องเนี่ย ก็ยัง ทำให้มีความผันผวนระหว่างทางของการปรับขึ้น แล้วก็ ในส่วนของบรรยากาศการลงทุนจากภายนอกที่ อาจจะดูเหมือนว่ากลับมาอิงทางลบอีกครั้ง อาจจะทำให้ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเปิดปรับตัวลดลงก่อน แต่ก็ยังมองว่าน่าจะติดแนวรับบริเวณ แปดร้อยถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุด ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าสำหรับผู้ที่มีสถานะ short put สัญญาเดือนมิถุนาที่ราคาใช้สิทธิ์ เจ็ดร้อยแปดสิบ จุดก็ยังให้คงสถานะ ต่อไปได้ ส่วน Single Stock Future สำหรับ เค ที บี เอ็ม สิบสอง เมื่อวานราคาปิดปรับตัวขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ สิบ วัน พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับแรงหนุนจากเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic ที่กลับมาให้ค่าสัญญาณบวก ก็มองว่ายังถือสถานะ long ต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สิบห้าจุดสามศูนย์ บาท ส่วน Top เอ็ม สิบสอง เมื่อวานปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน พร้อมกับในส่วนของ Modified Stochastic แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ที่ให้ค่าสัญญาณบวกก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นต่อ ทั้งนี้ได้รับแรงหนุนจากการที่ในส่วนของท็อปเนี่ยมีแผนซื้อเรือส่งน้ำมันเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตก็มองว่า เป็นปัจจัยหนุน ในระยะถัดไปของบริษัท แต่ว่ามองว่าราคาที่ดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านบริเวณ หกสิบห้า บาท ก็อาจจะต้องทยอยทำกำไรรอออกไปบางส่วน ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ หกสิบจุดห้าศูนย์ บาท สำหรับในส่วนของ Commodity Future มองวันนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำมีแนวโน้มจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด โดยทั้งนี้เนี่ยการซื้อขายเมื่อคืน ค่อนข้างผันผวนหลังจากที่ ปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ แต่ก็มีแรงขายทำกำไรทำให้ ในช่วงที่ปิดตลาดของฟิวเจอร์ของไทยเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมา อยู่ใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แต่ว่าเช้านี้ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาทรงอยู่แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์ ส่วน spot silver ก็ค่อนข้างผันผวนเช่นกัน โดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ ยี่สิบแปดจุดห้าสาม เหรียญต่อออนซ์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยปรับตัวร่วงลงอีกครั้ง ลงมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก เหรียญต่อบาร์เรล โดยทั้งนี้เนี่ยก็ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับแผนการช่วยเหลือภาคธนาคารของสเปน แล้วก็ความไม่มั่นใจในเรื่องของผลการเลือกตั้งของกรีซว่าจะ ทำให้ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ มองว่าทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาถือในส่วนของดอลลาร์สหรัฐอีกครั้ง จึงเห็นในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงในช่วงของการซื้อขายเมื่อวานนี้ แล้วก็ในส่วนของช่วงเช้านี้ ขณะที่ ก็เป็นแรงกดดันให้ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย ปรับตัวลดลง ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากการที่ซาอุดิอาระเบียเรียกร้องให้กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน หรือว่า โอเปก เนี่ยมีการปรับเพิ่มเป้าหมายการผลิต น้ำมัน ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวร่วงลง ขณะที่ในส่วนของค่าเงินบาทเองก็ วันนี้มองว่าค่อนข้างทรง น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ค่อนข้างจำกัด เนื่องจากว่าก็ยังรอดูความคืบหน้าจากปัจจัยต่างๆจากฝั่งยุโรป ดังนั้นก็มองว่าอาจจะไม่มีนัยสำคัญต่อ ทิศทางของ Gold Future Silver Future แล้วก็ Brent Crude Oil Future มากนัก ดังนั้นสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ Gold Future น่าจะกลับมาเทรดอยู่ในกรอบ ไซด์เวย์ก็แนะนำว่าอาจจะรอจังหวะที่ย่อตัวลงมาเข้าเก็งกำไรลอง จี เอฟ เอ็ม หนึ่งสอง แล้วก็ จี เอฟ หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่งสอง โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Silver Future แนะนำให้เก็งกำไรลอง เอส บี เอ็ม หนึ่งสอง แต่ให้รอช่วงที่ย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับ แปดร้อยแปดสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future แนะนำให้เข้าไปเปิดลอง บี อาร์ เอ็น หนึ่งสอง ในช่วงที่ ปรับตัวลดลงมาที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันแปดสิบ บาท สำหรับ ยู เอส ดี Future มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์หลังจากที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาอีกรอบ แล้วก็ ในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงเล็กน้อย ท่ามกลางความกังวลต่อสถานการณ์หนี้ในแถบยูโรโซนที่ยังคงเป็น แรงกดดันต่อ ทิศทางของค่าเงินยูโร แล้วก็เป็นแรงหนุนต่อดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเนี่ยจึงมองในส่วนของ กลยุทธ์การลงทุนน่าจะเน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในส่วนของ ยู เอส ดี เอ็ม หนึ่งสอง ในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ